นี่ครับนี่ครับท่าตูมครับเราเราขี่ซาเล้งมาท่าตูมเลย
นี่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 
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โชเฟอร์
นี่ครับโชเฟอร์ครับ
ท่าตูมสุรินทร์
ท่าตูมสุรินทร์ครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามมันครับ
ครับ
ไผ่แล้งไผ่แล้ง
นี่ครับ ไผ่แล้งครับนี่ครับ
เดี๋ยวเรามาวัดเนาะ
ครับเรามาวัด
เออเรามาวัดก่อน
พี่มันนี่มันทางไปนานะพี่ไม่ใช่ทางไปวัดนะ อ๋อเราไปวัดน้ำ
เออเราไปวัดวัดน้ำ
นะครับ เดี๋ยววัดน้ำ <laughs> นึกว่า
วัด
นี่ครับ
ทั่วทิศทั่วแดน
ครับ นี่ครับ
เดินทาง ตีสี่
เดินทางตีสี่ครับมาถึงนี่ผมก็
หกโมงเช้า
ครับ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
เอาเดี๋ยวติดตามครับ
เดี๋ยวติดตามครับนี่ครับ
เอาเอาได้ดูเลยลูกน้องข้างหลังนี่
โอ้โห
เนี่ยตามมาช่วยเต็มเลย
น้องตาม <laughs> นี่ครับ สายนี้ไปไกลอยู่ครับ นู่นครับถึงนู่นครับสามสายครับพื้นที่ตรงนี้จากนี่ไปถึง ริมคลองฝั่งนู้นครับเดี๋ยวให้ดูโพยครับ จุดแรกนับมาจากตะวันตกฝั่งนู้น เปอร์เซ็นต์น้อยครับจุดที่สองครับ แล้วก็จุดที่สาม นี่ครับ นี่ครับพื้นที่สวยครับ เป็นไงครับ นี่ นี่ครับพื้นที่
ควายครับควาย
<laughs> ควายครับ
อันนู้นน่ะควายสองตัว
เอาอันนู้นควายอันนู้นอันนี้ควายครับ
เอาฝั่งนู้นวัวนู่น
ฝั่งนู้นวัวเอาฝั่งนู้นก็วัวครับ
เออ
นี่ครับ
ถ่ายให้พี่น้องเราได้เห็นว่ามีวัวมีควาย
ครับนี่ครับเรามาวัดเรารู้ก่อนเจาะครับว่าน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ มา เข้าพื้นที่จริงเลยครับ
ได้แล้วตำแหน่งเดี๋ยวค่อยติดตาม
เป็นไงครับ
ตำแหน่งอยู่ได้แล้ว
ตำแหน่งจุดที่สองครับได้แล้วฝั่งนู้นครับ เป็นไงไนจีเรียมีแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีครับ
มีแต่ทราย
ครับอ๋อ <laughs> อ๋อครับครับครับ
มีแต่ทรายกับหินเลย นะฮะ
ครับครับ
ไม่มีหญ้าด้วย
ครับเดี๋ยวเราขี่รถประจำตำแหน่ง
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นรถส่วนตัวอ่า
ครับ ไป นี่ครับเราทำการวัดเสร็จเราก็ขับแล้วครับ นี่ครับ เราต้องข้ามคลองไปฝั่งนู้น นี่ครับมาเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
รถรถเรา
โอ้เครื่องเก่า เป็นลงเป็นเรา แล้วถังน้ำแข็งเอานี่ลงเดียว
พอมันรูดเนี่ยแค่รูด ไม่อัดวิดีโอก็อัดช่างชอบก็ได้
ท่อเสาร่องครับดูครับท่อเสาร่องเสาไว้ครับ
ฮัลโหล เออ ได้กำลังเอาลงอยู่
กี่วัน ฮะ อ่ะแค่นั้นแหละ
ไปสองร้อยหนึ่งโวลต์สองร้อย
ฮะ
สองร้อยหนึ่งโวลต์
กี่วัน
ไม่วัดแอมป์เลย
ฮะ เจ็ดจุดห้า มันก็เดิน เออมัน สิบสองแอมป์
สิบจุดห้าแอมป์
ราคาเท่าไหร่
ฮะ
ราคาเท่าไหร่ สี่สิบไหม เสียงามไหลวะ
เอาผักเหรอ
อ่าครับนี่ครับ submerse สิบใบพัดครับ ตอนเราใส่โซลาร์เซลล์เราอาจจะใช้ใบพัดเยอะกว่านี้ครับนี่กรรมการ test น้ำที่ ห้าท่อนครับ
อันนั้นเท่าไรไฟ
ท่อออกสองนิ้วไฟสองร้อยหนึ่งโวลต์ครับปลายทาง ต้นทางสองร้อยสิบสามโวลต์ครับ นี่ครับน้ำออกครับ นี่ครับน้ำออกท่อสองนิ้วครับนี่ครับ นี่ท่อสองนิ้ว นี่ครับ
ห้าเพียงโอ้
เราทำการเทสน้ำแล้วครับนี่น้ำท่วมแน่นอนครับ ดูครับน้ำฝั่งนู้นครับ นี่ ยังไงครับน้ำของเราครับเจาะเสร็จครับเรียบร้อย ของแรงสองนิ้วครับอยู่ที่ใบพัดครับใบพัดสิบใบพัด เดี๋ยวเรา เทสให้ดูก่อนครับ ที่ ห้าท่อนครับห้าท่อนหย่อนไปที่ห้าท่อนครับ ซัมเมอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ อ่าจับเวลาครับดูนาฬิกาครับ สองร้อยลิตร
ก็ตั้งช่างตรงๆอ่ะพอ ตั้งไม่ตั้งตรงๆ
แค่นอนไปปริมาณค่อยเข้าก็ได้ดอก สี่สิบวิ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด ขนาดนี้มันอยู่ประมาณ นาทีกว่าๆ หกสิบ
หนึ่งนาที
โอเค